สวัสดีครับผมอยู่กับผมนายตั้งใจครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาติดตามครับ หลังจากเมื่อวานนี้ฉีดยาให้งัว หน่อยตัวนี้ครับ ตัวนี้ ไปแล้ว เอามาติดตามเบิ่งอาการมันครับ กะ มื้อนี้ เท่าที่เบิ่งกะ อาการเป็นตุ่ม กะเหมือน มันก็ยังอยู่คงที่ครับบ่มีล่ามไปไสครับผม เนี่ย ก็ยังกินนมแล้วก็ ยังย่างได้ครับ แต่ว่า ก็มี อาการ โดยรวมเบิ่งจากมื้อนี้แล้วก็มี ลักษณะของมันก็ยังเป็นซึมๆอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่า อีกสองตัวครับสองตัว คือตัวนี้ ครับ นี่ครับมุมน้อยนี่ กับไอ้ ตัวในนั่นรู้สึกว่าอาการ บ่มีหยังหลายแรงครับดีขึ้นตุ่มเริ่มยุบลงครับ หลังจาก ติดตามฉีดยาเนาะครับเนาะ แต่อีกแม่หนึ่งที่อยู่คอกปูนแยกออกไปครับแม่นั้นเป็นกรคอกปูน เดี๋ยว ซ้ำว่าหายล่ะครับพอรักษาก่อน รักษามา ประมาณ2อาทิตย์ถึง3อาทิตย์นะครับ แล้วก็แม่น้อยนี่ ก็ยังบ่มี อาการหยังครับแม่นี่ แต่ก็มีช่วงเที่ยงๆที่ผมลงมาเบิ่งมีอาการข้อเป็นหืดๆแต่ว่านี้ เท่าที่ผมลงมานั่งเฝ้าเบิ่งแล้วนี่ ก็สงสัย มันจะเป็นหืดๆซื่อๆครับน่าจะบ่มีปัญหาหยัง ก็กินเฟืองกินหยังในปกติครับแม่นี่ ลุกครับ งัวทั้งเบิดนี่จะเป็นงัวหน้าครับ แต่ผมก็ดูแลเพิ่นแต่ว่าแม่นั่นก็ เบิ่งตาก็ยังซึมหนาซึมเหมือนกับมีอาการไข้อยู่ กับมื้อนี้ก็ให้กินยาเขียว ตาใบโพธิ์แล้วก็ เสร็จน้ำด้วยยาเขียวตาใบโพธิ์นะครับเนาะ คือเราจะเบิ่งอาการ ของงัวไปเรื่อยๆครับถ้ามีอาการไข้เราก็ให้ยาแต่ว่าเบิ่งมื้อนี้เบิ่งอาการ กับกระซึมแต่ว่า ยังบ่ทันได้สัมผัสตัวว่าไข้บ่เดี๋ยวรอเจ้าของเพิ่นมาก่อน ครับยาที่ผมใส่เนาะพี่น้อง คือ แรกเริ่มเดิมที่ผมมีตอนที่ผมยังบ่ทันได้ไปหายา ถ้าเกิดว่าพี่น้อง หาบ่ได้หรือว่า ฉุกเฉินนะครับแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนถ้ามันมีอาการไข้หรือซึม เหมือนจะมันมีอาการอักเสบ ผมใส่เป็นออกซีตัวนี้ครับ ออกซีตัวนี้ตอนแรกเลยนะครับแรกๆเลยที่ผมรักษางัวแม่ดำตัวนั้น ออกซีแล้วก็ใส่ คู่กับเพนสเต็ปเพราะว่าก่อนหน้าผมเคยมียา2ตัวนี้ไว้แล้วเพราะว่าผมไว้ละตอนนั้น ผมรักษางัวกับรักษาแบะอยู่คอกเพราะว่า งัวตัวอยู่บ้านนั้นมันมีอาการ ตีนเป็นแผลพอดียามันเหลือ ผมเลยใส่2ตัวนี้ ประคองไปก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นเพนสเต็ป เป็นขาเสื้อแกนบวกแกนลบครับ เสื้อทั่วไปที่มันที่ เขาใส่กันทั่วไปนะครับเนาะ เป็นสเต็ปแต่ กับอีกตัวหนึ่งที่ใส่คู่น้ำตอนแรกๆก็คือ ไวตาเด็ก ไวตาเด็กนี่คือ เฮาใส่ในกรณีงัวมันกินหญ้ากินหยังบ่ได้เฮาก็ต้องเพิ่มวิตามินให้มันครับเพื่อ ให้มัน ไอ้ บ่ขาดสารอาหารนะครับเนาะ และหลังจากนั้นผมก็ คุยในกลุ่มแล้วก็ สอบถามอาจารย์ผู้ที่ เป็นไอ้ จบปศุสัตว์ แล้วก็ศึกษา ถามพวกไอ้ที่เพิ่นมีประสบการณ์นะครับ เพิ่นก็แนะนำมา ตัวหนึ่งนี่ตัวนี้คือ ไดโคฟีแนกพัดครับนี่ผมบอกเลยเฮาฉีดตามน้ำหนัก1 ซีซีต่อ น้ำหนัก25กิโลเฮาเบิ่งงัวเฮาน้ำหนักกิโลเฮาก็ประเมินตามน้ำหนักงัว ตัวนี้มันสิลดพวกเป็นยาคลายกล้ามเนื้อครับ ยาคลายกล้ามเนื้อแก้ปวด เกร็งพวก ยาแก้อักเสบนะครับแล้วก็พวกไข้ เนี่ยมันเขียนบอกอยู่ครับ พวกไข้เฉียบพลันพวกนี้ ซอยได้ครับที่มันเป็นไข้เฮาเบิ่งมันซึมมันไข้นะ ก็คือฉีดตัวนี้ ถ้าเป็นงัวใหญ่นะเป็นตัวนี้ครับ ถ้าเป็นงัวน้อย ผมใส่เป็นตัวนี้ครับ โนวาซินแลน ฉีดงัวหน่อยครับตัวนี้งัวหน่อยไข่ครับ ใส่เป็นตัวนี้ คือเบิ่งอาการมันไข่เขาก็ใส่ตัวนี้คู่น้ำ และที่ได้มาอีกเมื่อวานเนี่ยคือ ไปเอากับอาจารย์เพิ่นมาก็เป็น อย่างอะมอผมอ่านภาษาอังกฤษบ่เก่งเนาะ อะมอแท็กซี่แคล เนี่ยครับเบิ่งนะครับ 15% ของ L เป็น 15% ใส่ตัวนี้ ขาเชื้อแกนบวกแกนลบเพื่อกันครับ คือ เดี๋ยวผมอ่านเบิ่งให้ เพราะว่าผมก็จื้อบ่ได้ครับ ก็เอาตามที่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นสอนแล้วก็ซุ่มอ้ายซุ่มหยังเพิ่นแนะนำมานะครับเนาะ ยาตัวนี้ มันเป็นยา ฆ่าแบคทีเรียครับแกนบวกแกนลบพวกมันติดเชื้อจะคล้ายๆตัวเพนสเตปมันนะครับแต่ตัวนี้จะแห้งกว่าเพนสเตป แต่อีกตัวนึงที่ใส่รักษา ฝีเป็นพวกผิวหนังที่มันเป็นฝีเป็นหนองเนี่ย คือผมหายาบ่ได้ยามันขาดตลาดเพิ่นว่าเป็นออกซิ LA ตัวนั้นจะเป็นรักษาพวกโรคผิวหนังที่มันเกิดจากเป็นฝีเป็นหนอง ข้างในตัวนั้น ก็ดีคือกันครับใส่ดีกันแต่ตอนนี้หาบ่ได้เฮาก็ใส่ตามที่มีนี่ไปก่อนตัวนี้ครับเป็นเฮากำจัดเชื้อที่บ่พึงประสงค์ คือ เฮาจะรักษาโดยการ บ่ให้เชื้อตัวอื่นเข้ามาแทรกครับให้งัวเฮามันสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาสู้กับตัวลัมปีสกิลเอง อย่างเดียวโดยที่บ่ให้มันมีเชื้อตัวอื่นเข้ามาแทรกเพื่อ เฮ็ดให้มันตายไวนะครับเนาะ แต่เฮาก็ต้องเฝ้าเบิ่ง ดูแลตามอาการไปเรื่อยๆประเมินอาการไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดว่ามันไข้เฮาก็ต้องให้ยาลดไข้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเกลือแร่เกลือแร่ก้อนก็ได้ครับเนี่ย เกลือแร่ก้อน บอกเกลือแร่ก้อนเนี่ยเฮาเอามาแขวนให้มันเลียไว้ครับ ถ้ามันบ่เลียเฮาก็ต้องเอาผสมน้ำเอาเกลือใส่น้ำให้มัน เพื่อว่ามันไข้ มันจังจะบ่ขาดเกลือแร่แล้วมันจะบ่เฮ็ดให้งัวเฮาช็อกนะครับเนาะ จะบ่เฮ็ดให้งัวเฮาช็อก ก็ แต่ถ้าอีก วิธีนึงครับเดี๋ยวผมขอเก็บกระปุกยาก่อน อีกวิธีหนึ่งก็คือ ถ้าเฮาเบิ่งแล้วงัวเฮามันมีอาการเจ็บคอ กินหญ้ายากเจ็บคอเจ็บปากออกร้อนในแห้ง อันนี้เป็นสูตรยาโบราณที่เพิ่นบอกมาคือใส่เปลือกดู เปลือกเสือก เปลือกแค่ที่มันมีรสฝาดนะครับนะ มีรสฝาด ใน3ตัวนี่ใส่ตัวได้ก็ได้กำมือนึงเข้ามาแช่น้ำไว้24ชั่วโมง เอาเกลือใส่น้ำ เกลือใส่เพื่อว่าให้นี่ครับให้มันกินให้มันเพิ่มเกลือแร่ในร่างกายงัวเพราะว่าตอนนี้ พวกต้นไม้ที่มีรสฝาดมันจะซอยสมานแผลที่มันเป็นแผลข้างในครับที่มันเป็นในข้อในปากมันนี่มันซอยให้สมานแผลให้งัวมันกินยาได้ คือ ทุกอย่างครับพี่น้องตอนนี้มันคือยังบ่มียารักษาแต่เฮาก็ต้องดูแลรักษาตามอาการเฮามีตอนนี้คือทั้งภาครัฐทั้งอิหยังเขาก็ยังบ่ทันได้มีอิหยังออกมาซอยเป็นรูปธรรมที่เห็นเป็นตัวเป็นตนครับเพราะว่า เมื่อวานนี่ก็ได้ตายไปตัวนึง คือเอาบ่ทันครับ งัวอยู่ประมาณ2เดือนกว่า ตัวนั้นก็ ค่าเขามาให้ประมาณ 40,000 แต่ก็ได้มันได้ตายไปแล้วก็เฮาว่าบ่เป็นนะครับเนาะแต่ คือตอนนี้คือ ถ้ามันเริ่มเป็นเริ่มเป็นเริ่มแรกๆเลยถ้าเฮาเอายาใส่ยาพวกนี้เท่าที่ผมดูแลคอกนี่มาตั้งแต่เริ่มเป็นมาเลยนะครับคอกของนาน คือถ้าเฮาเอาทันพยายามคือมันขึ้นตุ่มขึ้นหยังเฮาดูแลทันมันบ่ให้มันไข้พยายามบ่ให้มันไข้ มันก็ซอยได้ครับลดการสูญเสียได้ ส่วนหนึ่ง ดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังเลยครับพี่น้อง ดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังเลยแต่ถ้าเฮาปล่อยไปรอการดูแลจากภาครัฐหรือหยังมานี่คือเฮาสิสูญเสียหลายครับ แต่ถามว่างัวน้อย เปอร์เซ็นต์เสียชีวิต ก็สูงครับเท่าที่ผมศึกษาอะไรก็ เบิ่งมาก็สูง หลายคน บอกว่า ถ้าตุ่มแตกรักษายาก มันสิตายแต่ผมถามหลายๆคนเขาก็บอกว่าคอกที่มันตุ่มแตกเขาบอกว่าโอกาสสิรอดก็สูงแต่ว่าปัญหาคือเราต้องใช้ เวลาในการรักษาแผล ให้งัวแต่ถามว่าการรักษาแผลให้งัวก็มันก็คงสิบ่ยากเท่อที่มันหมกในอยู่จังซี่แต่เฮาบ่เห็นแผลข้างในหรือว่าเฮาบ่ฮู้อาการข้างในมันนะครับแต่ว่าเฮาก็ต้องสังเกตงัวเฮาทุกมื้อครับว่า มันเป็นแล้วมันซึมบ่กินหญ้าได้กินนมได้บ่ น้ำลายไหลบ่ เฮาก็ต้องเบิ่งครับลุกได้บ่ขาเจ็บบ่คือตอนนี้ งัวตัวนี้ ยังบ่ทันได้ลงขาครับ แต่ว่าตรงข้อตรงข้อครับตรงข้อตรงถุงข้อตรงถุงข้อเป็นข้อที่เห็นมันบวมๆน่ะคือเริ่มบวมขึ้นมาแล้ว แต่ว่าพวกตุ่มยังนี่กำลังขึ้นทั่วเบิดแต่ว่า มื้อนี้นะน่าจะเข้ามื้อที่ บ่3กับ4ที่มันเป็นอาการที่ชัดขึ้นมาแบบตุ่มขึ้นแห้งๆแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ต้อง คือ พยายามสังเกตว่าตุ่มมันเพิ่มขึ้นบ่หรือมันยุบลงบ่แล้วก็สังเกตว่างัวเฮายังกินนมกินหญ้าได้บ่ปกติบ่เนาะครับแต่ถามว่างัวตัวนี้ก็ยัง ถ้าได้การประเมินแล้ว เมื่อวานนี่มีซึมเท่าที่ถามแต่มื้อนี้จากเบิ่งแล้วก็ซึมอยู่แต่ ก็สิบ่เซาแห้งปานใดลักษณะมันจะบ่ หายใจบ่แห้งปานใดคือบ่เซาบ่ฮึบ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 นะครับการหายใจ แต่เฮาก็ต้องเบิ่งไปตามอาการแต่ว่ามื้อนี้ถามเบิ่งก็น่าจะมีไข้ครับเบิ่งก็เบิ่งตาเบิ่งหน้ามันก็น่าจะมีไข้อยู่ เพราะมันเป็นซึมๆมันเป็นซึมๆครับ น่าจะมีไข้ ครับ ก็ดูแลตามอาการครับคือ ตอนแรกที่ผมลงมาเบิ่งตอนเที่ยงคือแม่นี่ มันมีอาการหืดคอคือมันหายใจเป็นหืดหืดหืดผมก็ตกใจนะครับ แต่ นี่บ่ไข้ครับเนี่ย บ่ไข้จับละ บ่ไข้แต่ก็มีตัวลุ่มๆแต่นะบ่ไข้ เพราะว่า มันหืดคอผมว่านึกว่ามันนอนกลนแต่ก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังแต่ว่า เบิ่งแล้วบ่น่ามีปัญหาครับแต่ก็ต้องเฝ้าระวังเพราะว่าตัวนี้ก็กำลังขึ้นตุ่ม เห็นเพิ่นบอกว่ามันมีตุ่มอยู่ข้างขา กับช่วงหลัง แม่นี่ เป็นงัวแม่ครับกำลังตาหักเลย 3-4 เดือนนี่แหละครับ เป็นวัยที่ เฝ้าซื่อว่ารักษายากแฮงครับพี่น้อง เห็นแล้วก็สงสารครับยาก็บ่มีวัคซีนก็ยังบ่ทันมา กับแพง แล้วก็ บอกง่ายๆก็ยังแบบ วัคซีนก็ยังเท่าที่ผมศึกษาถามมัน ก็ยังบ่สรุปว่ามันจะซอยได้ 100% แต่ว่าถ้าฉีดไว้ก็แบบคล้ายๆโควิดคนนะครับ ก็ฉีดวัคซีนเพื่อไว้แต่ว่า หลายคนก็บอกว่า ถ้ามันเป็นแล้วมาฉีดวัคซีนซ้ำกระตุ้นให้เชื้อมันแห้งขึ้นเฮ็ดแห้งเฮ็ดให้มันตายเร็วบางคนเพราะว่า ฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วมันดีขึ้นมันก็หลายคนบอกครับตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิเชื่อไผเพราะว่ายังบ่มีไผออกมา ให้ความรู้ที่ชัดเจน กับตัวนี้แล้วก็แม่นี่ ก่อนหนา แม่นี่จะเป็นแม่ของตัวนี้เป็นแม่ของตัวที่ผมจับเมื่อกี้แม่นี่ ก่อนหน้านั้นประมาณอาทิตย์ที่แล้วก็ซึมไข้แล้วมีตุ่มขึ้นเล็กน้อย ก็ฉีดยาให้ก็ยุบลงครับแต่เท่าที่ผมถามคุยกับปศุสัตว์เพิ่นก็บอกว่า ตัวใดที่มันตุ่มขึ้นถือเป็นงัวใหญ่ตุ่มขึ้นแล้ว เขาฉีดยารักษา ไปตามอาการมันถ้ามันยุบลงหรือว่ามันหายแล้วโอกาสที่ติดมันก็น้อยภูมิคุ้มกันมันจะเพิ่มขึ้นครับ แต่พวก3ตัวที่มันเป็นงัวไอ้ งัวลาดบ้านเฮานะ ผมรู้สึกว่าภูมิคุ้มกันมันจะดีงัวก็แต่เป็นบ้านเฮาเอิ้นงัวกระโดนแต่เป็นพวกลูกผสมบามัน พวกบามันพวกหูยาวนี่ คล้ายๆว่าภูมิคุ้มกันมันหน่อยครับตัวที่ตายไปตัวนั้น 40,000 4 เดือนเขาให้เดือนละหมื่นเขาให้ 40,000 ตัวนั้นเป็นลูกซี่ว่ายครับงามครับตัวนั้นงาม อ้วนตึ๊บเลยแต่ว่าผมบ่อยู่ผมไปเอายากลับมาบ่ทันครับ บ่ทันได้ไปฉีดยาเพิ่นแค่เข็มเดียวครับ ฉีดยาแล้วก็ ตอนเช้าก็ดีย่างได้ไปกินยาก็ไปโดดลงหนองสาบ่ทราบสาเหตุว่ามันเป็นหยังมันอาจสิฮ้อนหรือจังได๋บ่ฮู้ครับมันย่างลงหนองสา ก็ได้พากันเอาขึ้นมาแต่ว่า คือตัวนี้ก็ยังเบิ่งครับยังแล่นหนีผมได้ เพราะว่า ผมฉีดยาครับผมฉีดยาให้มันแล้วมันแคะ มันไอ้ ย่างขาหยังก็ยังปกติครับพี่น้อง โอเคครับ ผมนายตั้งใจก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับเนาะ ที่พ้อวิกฤตนะตอนนี้บ่ คือคนก็ยังเป็นโควิด งัวก็มาเป็นลัมปีสกิล คืองัวเนี่ยมันก็เป็นสัตว์เศรษฐกิจเป็นที่พึ่งของชาวเกษตรอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาเจอจังซี่ก็ เฮ็ดให้เฮานี่ใจหายครับ หลายคนก็บอกว่างัวในคอกนี่มันก็หลายแสนนะครับเนาะ งัวในคอกนี่ก็โดยการว่าเป็นเงินฝากที่ดอกเบี้ยถือว่าดี แต่ละปีอะดอกเบี้ยที่ว่าดี แต่ พอมาเจอแบบนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ผมก็เป็นกำลังใจครับ ผมก็บ่ได้จบปศุสัตว์ แต่ผมก็อาศัยว่า ศึกษาแล้วก็มาดูแลในคอกเจ้าของ พอเฮาไปรอแต่ภาครัฐอย่างเดียว เพิ่นก็บ่มีหยังออกมาซอยเฮาครับ ก็เต็มที่ที่ผมเห็นตามเกณฑ์ที่บอกว่าให้งัว 2 เดือน 3 เดือนก็ให้แค่ตัวละ 6,000 แต่ใหญ่สุด แต่ผมเห็นราคาคือให้แค่ตัวใหญ่สุดก็แค่ 20,000 ถ้าเพิ่นให้นะครับ ที่ผมได้เบิ่งที่เพิ่นลงในโซเชียล ลงในเฟซ แต่เว้าถามว่ามันคุ้มบ่ มันบ่คุ้มเลยครับ เงิน 6,000 กับคืองัวตัวเนี้ย ขามันก็บ่ต่ำกว่า 20,000 กว่าล่ะครับ เนี่ย นี่ หมื่นกว่าเกือบ 20,000 ล่ะ จะไปแลกกับ 6,000 บ่มีไผอยากสูญเสียครับ แต่ผมก็ รอผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ สิออกมาดูแลเฮาได้บ่ ตอนนี้รถหญ้ากำลังลงมาครับ พากันฮ้องสนั่นเลย น่ะ เพิ่นกำลังเอาหญ้าลงมา ฮ้องใส่รถหญ้า นี่คือฮ้องใส่รถหญ้าครับ ได้ยินเสียงรถไถฮ้องใส่รถหญ้า โอเคครับ ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับ ผมจะอัปเดตอาการ งัวตัวนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง ถ้ามีเวลาผมจะอัปเดตให้ทุกมื้อนะครับ ว่าอาการมันเป็นจั่งใด ดีขึ้นบ่หรือแย่ลง และการรักษาของผมรักษาจั่งใดนะ ตอนนี้ผมได้ยามาแค่นี้ ผมรักษาแค่นี้ไปก่อน ตามอาการไปก่อน ที่สำคัญคือยาเขียวตราใบโพธิ์ก็ให้กินทุกมื้อครับ ตัวนั้นมันจะแก้ฮ้อนใน พวกแผลข้างในแล้วก็แก้ฮ้อนใน เฮาก็ให้กินตาม น้ำหนัก เปรียบเทียบตามน้ำหนักคนนะครับ เบิ่งตามน้ำหนัก โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับผมมื้อนี้ก็นายตั้งใจก็ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ที่เลี้ยงงัว ก็สู้ๆ ครับ ถ้าจั่งใดก็เดี๋ยวเฮามารอติดตาม ถ้าผมได้หยังดีๆ มา ผมสิได้มาบอกพี่บอกน้อง เพื่อเฮาผ่านวิกฤตนั้นไปด้วยกันครับ สำหรับผมนายตั้งใจมื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ